สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวเล็กๆ จะมานำเสนอน้ำพริกกะปิค่ะ ผักตามชอบเลยนะคะ พริกขี้หนู กระเทียม มะเขือพวง กะปิอย่างดี น้ำตาลมะพร้าว หรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้ค่ะ น้ำปลา ผงที่คุณก็รู้ว่าอะไร มะนาว ไข่สำหรับทำไข่ทอดชะอมค่ะ น้ำมันพืชน้ำมันหมูน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวแล้วแต่สะดวกค่ะ เริ่มลงมือกันเลยค่ะ โขลกพริกกระเทียมค่ะ กะปิตามลงไป โขลกโขลกบดๆหน่อยนะคะ เติมน้ำตาลทรายแดงค่ะ มะนาว น้ำปลา บดๆอีกนิดค่ะ สุดท้ายมะเขือพวงอ๋อยังไม่สุดท้าย ลืมของสำคัญไว้ได้เลยค่ะ เติมลงไปเพียงเล็กน้อย มาเตรียมผักลวกกันค่ะ เด็ดและหั่นชะอม เตรียมทำไข่ทอดกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับน้ำพริกกะปิของครัวเล็กๆ แกล้มด้วยผักสด ผักลวก ไข่ทอดชะอม แล้วก็ยังมีแกงจืดร้อนๆ แถมด้วยไข่ต้มอีกหนึ่งฟองค่ะ ไปทานกันให้อร่อยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครัวเล็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ